สวัสดีค่ะ วันนี้ได้ผักสวนครัวของคุณลุงที่อยุธยา และมะละกอดกๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็สวนมะละกอค่ะ <laughs> ของคุณลุงที่อยู่อยุธยาค่ะ ดกมากเลย มีตั้งหลายต้น แกปลูกห่างๆเอาไว้ตรงรั้วบ้านค่ะ อันนี้ก็สองต้น ดูสิคะ ถึงเกือบถึงโคนเนี่ยโคนมาเลย ถึงดินเลยค่ะ ไม่ต้องปีนต้องป่าย ไม่ต้องสอย <laughs> เตี้ย มีหลายต้นค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวถ่ายหลายๆต้นให้ดู อันนี้ก็สองต้นนะคะ แล้วก็ต้นนี้ดูสิคะเพื่อนๆ ดกมากเลย มะละกอดกมากเลย โหย เป็นพวงเลย ไม่เคยเห็น คนไหนไม่เคยปลูก ไม่เคยใกล้ชิดก็ไม่เคยเห็นเนาะ ไม่เคยเห็นแล้วมันเห็นอย่างนี้แล้วมันจะตื่นเต้น <laughs> ปลูกยาวเลยค่ะเพื่อนๆ ถึงนู่นเลยค่ะ ให้ดูสวนมะละกอ เป็นแนวยาว มะละกอเป็นแนวยาวถึงนู่นเลย เออ สงสัยจะหลายพันมั้งเนี่ย เพราะว่าลูกยาวๆก็มี เนี่ยค่ะเพื่อนๆนี่ อาจจะหลายพัน โห มะละกอหลายพันแน่ๆเลย มันต่างกัน อันนี้ไม่โป่ง แล้วก็มะละกอที่เป็นลูกโป่งๆออกก็มีนะคะเพื่อนๆเนี่ย เนี่ย โอ้ <laughs> ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ ไม่เคยเห็น <laughs> ดกมากเลย โห ตลอดทางเลยค่ะ
ได้มีโอกาสไปเยี่ยมญาติที่อยุธยา เห็นมะละกอมันงามแล้วดก ดกลากดินเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่เคยเห็นก็เลยถ่ายมาให้ชม ไม่เหมือนสมัยก่อน ต้นสูงต้องสอย แล้วเอาลำบากมากเลยค่ะ จำได้ว่าสมัยเด็กมันเป็นอย่างนั้น แต่สมัยนี้มันดีขึ้นค่ะ เพราะว่าเขาปรับสภาพสถานการณ์การเป็นอยู่แม้กระทั่งต้นไม้ในสวน จากต้นสูงๆใหญ่ๆเอาลำบาก ก็กลายเป็นต้นเตี้ยต้นเล็กลูกใหญ่ แล้วหากินสอยง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆ เวลาจะไปเอาก็ไปเด็ดเอาเลยค่ะ ไม่ต้องสอยแล้ว สมัยนี้สมัยใหม่ รู้สึกว่าอะไรอะไรก็ดีขึ้นค่ะเพื่อนๆ ปรับสภาพธรรมชาติให้ดีขึ้น
แล้วก็ที่ปลายนะคะ ดอกเต็มเลย กำลังออกดอก ออกผลเล็กๆอ่อนๆอยู่เลยค่ะ เต็มเลย เยอะ <laughs> หลายต้นเลยค่ะนี่ เต็มเลยนู่น อู้ดอกเป็นจุ่มเลย เดี๋ยวเดี๋ยวดูต้นนู้น ต้นนี้ดอกเป็นจุ่มเลยค่ะเพื่อนๆนี่ ดอกเป็นจุ่มถึงปลายถึงยอดมันเลย โอ้ โอ้เยอะเยอะเยอะมากเลย นี่ก็ผักสวนครัวค่ะเพื่อนๆ ทั้งต้นพริกต้นใบกะเพรา หนาตึ๊บเลยค่ะ เออ งาม งามมากเลย หนาตึ๊บเป็นสวน เป็นสวนเลย ดูใกล้ๆเลยค่ะเพื่อนๆนี่ กะเพราสวยมาก หนากว้างเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสวน ดูสวนแก นี่ ก็ มาทางนี้ นี่ กะเพราทางนั้นเลยค่ะเพื่อนต้นพริกก็มี
หักเอาไปเลยไม่หวง
โอ้โห
ไปผัดอะไรได้
เนาะผัดเอาไปผัดเอาไปทำเป็นแกงคั่วไปผัดเผ็ดเนาะผัดกะเพรา ยา สมุนไพรทั้งนั้นเลย โอ้โหแกปลูกเยอะมากเลย